นี่คือไพ่คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นไพ่คนเกิดวันพฤหัสนะคะ คนเกิดวันพฤหัส จะได้ทำงานในสิ่งที่เจ้าของที่บ่ถนัดนะคะ แล้วก็จะมีการเดินทางค่ะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างขัดใจนะคะ สิ่งที่เราอยากได้เราสิบ่ได้ค่ะ สิ่งที่เราได้มา นั่นคือสิ่งที่เราบ่อยากได้ค่ะ แต่ว่าจะมีการเดินทางค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์ จะมีการเดินทางนะคะ มีการเดินทาง หรือว่าจะได้รถคันใหม่นะคะ หรือว่าจะได้รถคันใหม่ หรือว่าจะได้ท่องเที่ยวค่ะ ก็ได้ไพ่ The World และอาจจะมีการ ผ่าตัด หรือว่าปวดหลังค่ะ ถ้าบ่ถึงผ่าตัดก็มีการปวดหลังค่ะ ส่วนมาก จะปวดหลังนะคะ ด้านหลังนี่จะปวดไปเบิดเลยค่ะ จะปวดเมื่อยด้านหลังค่ะ บางคนอาจจะถึงขั้นผ่าตัดนะคะ แต่ว่าผ่าตัดแล้วก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ บ่มีหยัง เป็นผ่าตัดแล้วก็ดีขึ้นนะคะ จะได้รถใหม่ จะได้ท่องเที่ยว โชคลาภก็จะมีนะคะ ทำงานก็ได้เป็นหัวหน้าค่ะ ทำงานก็ได้ ประสบความสำเร็จ ได้หัวหน้า ได้ไพ่ The Sun โชคลาภก็มีค่ะ ไพ่ The World ก็โชคลาภก็มีอยู่นะคะ ค่ะ คือคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ที่จะสมัครงานก็ได้งานนะคะ ค่ะ งานที่เจ้าของที่บ่ถนัดค่ะ แต่ว่า อาจจะได้งานตรงที่งานที่เจ้าของบ่ถนัดค่ะ งานที่อยากได้อาจจะบ่ได้นะคะ อาจจะ นี่ค่ะ หรือว่าอยากได้รถ คันที่เราอยากได้เราสิบ่ได้ค่ะ ก็สิไปได้อีกคันหนึ่งเฮ็ดให้เราบ่ค่อยพอใจปานใดค่ะ ปวดหลังปวดกล้ามเนื้อปวดด้านหลังนะคะ หรือว่าจะมีการผ่าตัดนะคะ แต่ก็ผ่าตัดแล้วก็ดีขึ้นนะคะ กลางวันจะอารมณ์บ่ค่อยดีปานใดนะคะ แต่ว่ากลางคืนนี่อารมณ์จะค่อยดี ผิดปกติค่ะถ้าเป็นมีเรื่องความรักก็ระวังนะคะ คุณอาจจะเป็นเบอร์2เขาก็ได้ จะมีการท่องเที่ยวความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภ นะคะ The World ก็ได้เงินมาทำงานก็ได้เงิน มีเงินมีทองก็ใช้จ่ายเข้ามือซ้ายออกมือขวา The Sun นี่คือโชคลาภค่ะ สรุปแล้ว การงานก็ได้เป็นถึงขั้น อาจจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ได้เป็นถึงหัวหน้านะคะ นี่คือไพ่วันของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เป็นไพ่ที่ดีค่ะ แต่ก็ว่าระวังอย่างเดียวก็คืออุบัติเหตุ การงานก็ดี ความรักก็ดีค่ะ อย่างเดียวคืออุบัติเหตุ ญาติพี่น้องครอบครัวก็โอเคค่ะ สบายดีทุกคน ระวังอย่างเดียวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ค่อนข้างเอาแต่ใจค่ะ ทำงานก็ดี เจ้านายก็ดีค่ะ การเดินทาง จะเดินทางไปไหนคะ ก็ทำงานมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มีไพ่ชาริออต มีการเดินทางนะคะ แล้วก็ไปคนครอบครัวก็ดีค่ะ พ่อแม่ญาติพี่น้องทั้งบ้านก็โอเค ไม่มีโรคภัยอะไรค่ะ แต่ระวังอุบัติเหตุนะคะ ระวังอุบัติเหตุนะคะพ่อแม่พี่น้อง คนเกิดวันศุกร์ หรือว่าระวังสิ่งที่เฮาบ่เคยคิดมาก่อนนะคะ มันสิเกิดขึ้น ระวังตรงนี้ค่ะ ทุกอย่างดีค่ะ ก็จะมีแต่คนโสด วางแผนที่แต่งงานบ่คะ ประมาณนี้ค่ะ ทำงานก็เป็นหลักเป็นแหล่งค่ะ ทำงานก็ดีนะคะ สองไม้เท้า ทำงานและจะได้ข่าวดีจากเรื่องทำงานนะคะ ค่ะ วันศุกร์ก็ถือว่าดี ระวังอย่างเดียวคือโรคภัยไม่มี ระวังอย่างเดียวคืออุบัติเหตุ สิ่งที่เฮาบ่คาดคิดนะคะ มันจะเกิดขึ้นนะคะ นี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ต่อไปคือไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนเกิดวันเสาร์ตอนนี้กำลังกลุ้ม กำลังตัดบ่ขาด หรือที่ว่าเป็นความรักที่ตัดไม่ขาดค่ะ ความรัก ความผิดหวัง เศร้า อย่าอยู่คนเดียวนะคะ หาเพื่อนคุยค่ะ ถ้าอยู่คนเดียวนี่อันตรายค่ะ เราอาจจะคิดผิดก็ได้นะคะ เรายังมีเพื่อนคอยช่วยเหลือเราอยู่นะคะ กัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนที่คอยช่วยเหลือ ที่จริงใจค่ะ จะผิดหวังเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอะไรก็บ่รู้นะคะ แต่ว่ากำลังคิดมากค่ะ ช่วงนี้ กลุ้มคิดมาก แต่ว่าเราสิมีเพื่อนที่ดีคอยให้กำลังใจ คอยปรึกษาได้นะคะ บ่ต้องคิดมากค่ะ ถ้าเราเฮ็ดดี บุญวาสนา บุญเก่าที่เราเคยทำมาก็สิมาเกื้อหนุน ช่วยให้เราผ่านจุดนี้ไปได้ค่ะ การงานก็ได้รับหน้าที่ภาระ ได้มอบหมายให้ทำงานใหญ่ค่ะ มอบหมายให้ทำงานใหญ่ หรือมักสาว หรือจะเจอ ถ้าเจอผู้หญิงหรือว่ากำลังคบหาใคร ผู้หญิงคนนั้นเขาก็จะค่อนข้างจะเป็น ชอบคนมีเงินค่ะ ผู้หญิงคนนั้นจะชอบคนมีเงินนะคะ ชอบมีเงิน ชอบคนฐานะดี เขาจะวัดคุณตรงที่กระเป๋าตังค์คุณค่ะ บุตรหลานบริวารก็จะค่อนข้างสิเอาแต่ใจค่ะ บุตรหลานบริวาร เราก็พยายามเข้าวัด สวดมนต์ภาวนาก็ได้ค่ะ แต่เรากลุ้มใจช่วงนี้ แต่ว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆดอกค่ะ บางทีอาจเรายังมีหวังอยู่ค่ะ สวดมนต์ภาวนาแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่ากลุ้มที่บ่มีเงินจ่ายให้ผู้สาวบ่คะ คือมักสาว มักคนอายุน้อยกว่าบ่คะ ก็ต้องเปย์แหน่จักหน่อยค่ะ คิดให้ดีๆเด้อค่ะ เงินที่สิมาหมุน เพราะว่าถ้าคุณรักเด็ก คุณก็ต้องเปย์หนักหน่อยค่ะ วันเสาร์ก็บ่มีหยังหลายค่ะ กลุ้มกับความรักที่ตัดไม่ขาดบ่คะ หรือว่ากลุ้มกับการที่ไปมักผู้สาวบ่มีเงินที่จ่ายให้ผู้สาวบ่คะ อันนี้ก็ผู้สาวจะชอบคนมีตังค์หน่อยนะคะ บุญได้รับหน้าที่การงาน ได้รับภาระมา ได้รับผิดชอบงานใหญ่นะคะ ก็คือมักเด็กน้อยค่ะ ไพ่คนเกิดวันเสาร์ ส่วนมากจะชอบเด็กน้อย ถ้าบ่ชอบเด็กน้อยก็ส่วนมากจะจ่ายเงินไปกับเด็กน้อยค่ะ นี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้คนวันอาทิตย์กำลังวางแผน กำลังวางแผน กำลังวางโครงการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเป็นโครงการใหญ่นะคะ เกี่ยวกับพวกข้าราชการค่ะ หรือว่าจะสร้างบ้านนะคะ จะสร้างบ้านกำลังวางแผน ที่จะไป เรียกอิหยังก็คือสถาปนิกบ่คะ ว่าวางแผนวางโครงสร้าง เป็นโครงการใหญ่นะคะ ใช้เงินก้อนใหญ่ค่ะ จะมีการติดต่อกับพวกข้าราชการค่ะ จะมีการติดต่อข้าราชการนะคะ ถ้าเป็นงานก็งานที่ทำแล้วมีหลักมีแหล่ง งานประจำค่ะ แต่คิดจะเปิดเพิ่มก็ หรือว่าวางแผนจะเปิดเพิ่มอีกสาขาหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะได้เจอผู้หญิงหน้าตาดีเข้ามายั่วยวนนะคะ แต่คนมีครอบครัวก็ต้องระวังแน่นะคะเนาะ ผู้หญิงคนที่หน้าตาสวยนะคะ วางแผนว่าจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะเนี่ย หรือว่าจะสร้างบ้าน หรือว่าจะไปรับเหมาติดต่อกับพวกข้าราชการนะคะ อันนี้เป็นกำลังวางแผนเฮ็ดโครงสร้างอยู่ค่ะนี่ จะพบปะผู้คนค่ะ เป็นคนหน้าตาดี คนหน้าตาดีพูดจาเป็นเพื่อนที่ดีค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การใช้จ่าย การเงิน การเงินกะมีเงินก้อน มีเงินเก็บอยู่นะคะ แล้วก็หรือว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ตอนนี้อาจสิโดด จะคิดว่าเจ้าของโดดเดี่ยวนะคะ หรือว่าคุณกำลังจะติดต่อศึกษา หรือว่าวางแผนกำลังจะศึกษาเพิ่มบ่คะ เป็นไพ่ของคนขี้เหนียว ไพ่เก็บเงินนะคะ พยายามเก็บเงินไว้นำนะคะ อย่าใช้เบิดนะ สมัยคุมื้อนี้ เนี่ยเป็นงาน ถ้าเป็นงานตรงนี้ก็คืองานที่อยากจะเปิดสาขาเพิ่มค่ะ เป็นงานจากครอบครัว สมมุติมีร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านขายกับข้าวอะไรที่ดังๆ ก็จะเปิดเพิ่มอีกสาขาหนึ่งค่ะ เป็นงานจากครอบครัวที่เราสร้างมาแล้วค่ะ จะเป็นการติดต่อ คิดจะอยากจะไปติดต่อกับพวกต่างชาติ หรือว่า จะเป็นต่างชาติเป็นฝรั่งนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกหน่วยงานข้าราชการค่ะ เนี่ยเป็นผู้หญิง หน้าตาสวยค่ะ อาจจะมายั่วยวนคุณก็ได้นะคะ ถ้าคนมีครอบครัวก็ระวังค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK 4289 ให้ด้วยนะคะ